สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบสบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับตอนนี้แมงกาบี้ก็กำลังจะ กินข้าวนะครับวันนี้อาจจะกินสายหน่อยเพราะว่าตื่น ก็สิบโมงแล้วเนาะนะครับเพื่อ นอนพักผ่อนให้ร่างกายเราได้ นอนพักผ่อนเพียงพอเพราะว่าตอนนี้ งานน้องต้นข้าวนะครับคิวว่างอยู่นะครับก็เลยได้ช่วงพักนะครับ ก็นะครับ ผมไปเซเว่นมาเมื่อกี้แต่ว่า ทางไม่ค่อยดีเขาทำใหม่นะครับเขากำลังคอนกรีตใหม่นะครับฝุ่นก็เยอะอยู่ นี่นะครับ แน่นอนเราก็กินไข่เป็นหลักนะครับ ข้าว นะครับ มีข้าวกล้องแดงแล้วก็ข้าวขาวที่เป็นแบบ ข้าวแข็งอะนะ นะครับ นี่ ข้าวหอมมะลิผมผมไม่กินนะทุกคนนะกินแค่นี้นะครับ ผมก็ซื้อพวกแชมพูเอ้ยพวกยาสีฟัน อ่าแล้วก็แป้งมาอันนี้มีกล้วยนะฮะ ซื้อกาแฟมาด้วยนะครับ สาหร่าย แล้วก็มีถั่ว นะครับถั่ว นี่ครับทุกคน อืม ส่วนกาแฟนะครับก็อยู่ในนี้ครับนี่ กาแฟเซเว่นนะครับอยู่ในนี้นะครับ อืม เออ ข้างหลังเนี่ยมันเป็น อ่า ข้างนอก ที่มันเป็นอะไรไม่รู้นะมันเป็น เหมือนเขาเลี้ยงสัตว์แล้วก็ เป็นเหมือนร้านอาหารนะครับข้างนอกนะ อันนี้เราใช้แสงจากข้างนอกเนาะเนี่ยก็เปิดออกได้แต่ผมไม่เปิดนะครับทุกคน นะครับกินข้าวกันครับ ครับทุกคน ข้าวนะครับ น้ำ น้ำนี่ น้ำ อ๋อมีมีแจ่วบองด้วยลืม เนี่ยทุกคนแจ่วบองนะครับ เดี๋ยวนะกล้องผมรู้สึกจะไม่ตรง โอเค ลวก ชู ครับชู ถั่วราดลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวมื้อกลางวันนะครับค่อยไปหาเกาเหลากินนะครับ ไม่เกาเหลาก็อย่างอื่นนะครับ ที่มันแบบที่ผมพอกินได้นะ นะครับทุกคนกินข้าวกัน ข้าวกับไข่ ครับ อืม บางวันอาจจะกินส้มตำก็ได้นะครับ อืม <coughs> ห้องนี้ดีนะทุกคนนะ นะครับ เดี๋ยวผมจะ อ่า เขาเรียกว่าเราจะบันทึกเอาไว้นะครับที่นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าผมมาแถวๆอำเภอกำแพงแสนนะครับ ผมจะก็จะมาพักที่นี่เพราะว่าราคามันไม่แพงมาก หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ รีสอร์ทห้องเนี้ยหกร้อยห้าสิบบาท ถ้าถามว่าทั่วๆไปถ้าเราอยู่ตามต่างอ่าอยู่ที่อื่น ถ้าหกร้อยห้าสิบก็ว่าแพงไหมก็ว่าแพงนะ แต่ว่าแถวเนี้ยมีแพงกว่านี้อีกนะครับ พันห้าก็มีพันกว่าก็มีนะครับ หกร้อยห้าสิบนี่คือเรทถูกสุดแล้วนะ กล้องแดงนะครับ เดี๋ยวถ้าผมได้มาหุงข้าวมานะ ผมก็จะหุงกินนะครับ เพราะว่าหุงข้าวกินเองได้เยอะกว่าครับ แล้วหม้อมันลูกนิดเดียว ที่ซื้อมาจากที่ตอกน่ะ หุงหุงดีนะ ลูกเล็กพกง่าย ความจุมันแค่ลิตรครึ่งเองนะครับ แล้วผมก็จะเอาข้าวกล้องน่ะ มาหุงเองกินเองอร่อยกว่านะครับอืมผมว่าผมก็ชอบแจ่วบองของเซเว่นนะเนี่ยมันก็โอเคนะ แห้งๆดี <coughs> นี่สาหร่ายครับ อืม เมื่อกี้ <coughs> บรรยากาศยังแดดออกอยู่เลยครับ ตอนนี้มาครึ้มละ จริงรีสอร์ทตรงนี้มันมีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ นะครับ มันเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวด้วย ตอนนี้ผมก็หาดูโทรศัพท์มือสองนะทุกคนนะ เพื่อที่จะได้เอาเป็นเครื่องที่ใช้ถ่ายคลิปโดยเฉพาะนะครับ เพราะตอนนี้ไม่มีเครื่องเครื่องไหนถ่ายคลิปสวยเลยนะครับ เพราะมันเป็นรุ่นเก่าแล้วเนาะ อืม ได้แจ่วบอง กินกับข้าว รสชาติอร่อยขึ้นครับ เพราะว่าไข่มันมีแต่ซอส อย่างเดียวนะครับ ถ้าซอสมันนิดเดียวครับ ถ้าซอสหมดก็ รสชาติมันก็ไม่ค่อยอร่อยแล้ว ถ้าไข่ไม่ไม่ไม่มีซอสนะ อันนี้ได้ได้แจ่วบองมาก็ทำให้แบบเออรสชาติดีขึ้น เออดีนะเนี่ย มาเดี๋ยวเราก็จะเก็บอันนี้นะครับ กาแฟก็เดี๋ยวค่อยกินนะครับ เพราะว่าถ้าผมกินข้าวแล้วกินกาแฟเลยมันผะอืดผะอมนะครับ ก็เคยแล้ว กินข้าวปุ๊บกินกาแฟปุ๊บรู้สึก ไม่ไม่ค่อยดีอะในท้องอะนะครับ กว่าจะหาย ขยะ ชู่หมดแล้ว เนี่ยทุกคน ล็อกยังไง นี่เหรอ ผมละงงนะครับว่า <laughs> มันเปิดยังไงครับ เนี่ยมันมีตัวนี้ล็อกตรงนี้อยู่อะ อ๋อโอ้โหกว่าจะเปิดออก เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ ข้างหลังนะครับ แล้วตรงนี้ก็เห็นต้นตาลด้วย แล้วก็มีรังนกกระจาบด้วยนะครับ นี่ครับต้นตาลนะครับ แล้วก็รังนกกระจาบนะครับ ต้นมะขามเทศ อันนี้วัวนะครับ เขาเลี้ยงวัวด้วยนะครับ คอกวัว ปิด อืม โอเคครับ มื้อเช้าแมงกะบี้ก็กินอิ่มแล้วนะครับ อาจจะเป็นมื้อที่สายหน่อยนะครับ แต่ยังดีกว่าเราไม่ได้กินข้าวมื้อเช้านะครับ ก็นะครับ เดี๋ยว เอ่อ เสร็จจากคลิปนี้นะครับ ก็จะเข้าไปในอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ทุกท่าน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ